สวัสดีค่ะ
น้องบัวไปไหนคะ
จะไปหายายจ๋า
ไปหายายจ๋า ที่ไหนคะ
ที่
เสถียรธรรมสถาน
เสถียรธรรมสถานค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ
ถึงแล้วค่ะเพื่อน
ตามน้องบัวมาเลย ต้องถอดรองเข้ามาในนี้ต้องทำยังไงคะ ถอดรองเท้าเนาะ เดี๋ยววันนี้ไปดูเหล่ามา ไปเลย
เข้าไป
ดูแลใจตัวเองไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเด็กอาจจะมีค่ะลูกๆมาตั้งแต่เล็กๆบางคน ในนี้มีใครที่มาตั้งแต่ในขาดูไว้นะคะอันเนี้ย เขาก็มานี่แหละนะคะมาตั้งแต่ในท้องแล้วก็เวลาที่ปฏิบัติธรรม
เอาไปดิเพื่อนคุยด้วยไง
ถ้าเราตกลงไปอ่ะ
ตกไปก็เจ็บ
คืนนั้นหนูไปเจอเบบีแต่หนูไม่เห็นหล่น เราเล่นตรงนี้
ได้เล่นตรงไหนกันน่ะ
หรือว่าเล่นตรงนี้
ไป
ช่วงเวลาของลูกๆนะคะ ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ อันนี้เป็นการภาวนาค่ะ ด้วยบทเพลงของเด็ก ไหนยังไม่มีนะคะเรามีนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะดูให้กับลูกๆได้นะคะอยู่ที่
เอาระวัง
ตลาดนัดความสุข
โอ้ ว้ายตกตุ๊บมาเลย ไหนก่ออีกทีได้เปล่า โอ้ยหัวโป๊กแล้ว ได้ยัง ค่ะ เอาไปเป็นไงบ้างคะ ชื่นใจเลยไหม น้องบัวกินอะไรคะ บอกเพื่อนๆก่อน
กินน้ำแข็งบ้าใส
น้ำแข็งใส
เราจะมี
แต่กางเกงเลอะแต่เสื้อไม่เลอะ
<laughs> จริงเหรอ
จริง ลายดำ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องบัวด้วยนะคะ